มามันสมาชมันเราะมื่อในการบรรทบมายาหน้าขาวของในรายการได้สยามแทงขัางนอกเมื่อในการเป็นวัตถีชิเบสโกหรือปีชองเทย์สนะครับมันอในการเขากับเลยหาคมมู่นเข่ามาให้งานในพี่น้องเขาแทงอย่เกี่ยวกับเลยลองหมากแตกจอมหงเห็ยนจันจอมนี่ครับหลายหลายจีเวงบาร์เบอร์ปอดห้องปัจจันนี่ครับอันนั้นก็มันกินมไม่ตาสีกูมือกูวันนะครับเนาะมันกปรเขาย้ำเปิดห้องเฮียนเสียจ้าี่ก็ตาลูกเฮียนนั่นมีตั้งปิดมี่ตั้งรถเพยนี่ครับเนาะปูนตา ทีม้าหินปิญญาไปหูไปหันนั่นเลยตั้งรลอพีนะครับยอดในเละมังโก้มังโก้ก็ดองอ่ำเอาเอาลูกมะผักนะใ่ไหมครับเอามาขึ้นห้งเฮียนมันมีลงห่มลมมีลมหลอดพีเป็กชำว่ามันมีชึกมันปลิกมันมาห่มลมเอาตั้งรลอพีนี่ก็มันยังดึกมีก้นอันหัดหันสีเอาหมากมาวางมาปล่อยเฉยอยู่นะครับ มื่ได้ก็เลยปึงอีเอาข้าวมากแกที่โเห็นจันจอมตีห่กข้าวแล้วก็ทำลุมปลิเยตับเยนี่ครับตีหนึ่งแล้วก็ยาจุมหรือเต็มหุมาปืดยือเลยเอาหมากป่อยเฉยเห็นให้เยเลยลูกตายก่านึงโกนี่ครับ้วก็ทำมีจังข้าวนึ่ง้ก็ข้าวในก็ทึกมนเอาไพจดเข้าสาร ยายาตากพนไปเพีีหน,นึ่งะนะในข่าในข่าวในมาหง,งานขานน่าวเดีวนเขาในก็เป็นหูโเขานึงน่งหนั่ก็อ,อย่าไปลืมด้วยจอมให้ชุดในข่านะและถอมอ่าเพรจูจอมัออมดด้วยข่าวถอมข่าวดีเราพลยของเพลสิ่ะห้องข่าวนเราสิบะถอมหูอ่อนอิดในเฮถ่อมชุดอ่ะมึงหูเงาหูปลายสิมันก็สามาอ่าทวานน่นวานนี่นี่ะนะาวเขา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 ก่อนบ่ายามรีปองลาลีปองเจอสครับ ก็ไนเขาคอ,อยดีปึงยิงมาเมื่อในก็เป็นเขาด้มาหัอเขา,ขาในอต้านแนอมากเดยกตีจันจอมวิ่งลาซิลตื้อหมัดเจ็บสองเกาะแคนนออันนี้เนมือว้ามือว้าวันที่ชิปนะครับมากเดกตีหนึ่งตีหิ้มจันจอมลาซิวจึงได้พอดห้องสอตื้อใส่ก้นหมัดเจ็บสเกอวันไหนน,น,นมือว้าวันที่ชิปพกรื่นงชอสัายยา่มกลางหน้าปมองขึ้ง มากเตีกลูกหนึ่งตีหิมจันจอมวิ่งลาซิลจึงได้ปัดหองเตีกใส่กน้นขายโคหิมนั่นหมาเจ็บสองก้อนายาวเนี่ยคนในปืนตีลาซิวก้นหนึ่งหลาดว่าเจอเขาออกหมากเตีกตีหิมจันจอมตีหิมนั่นมีคนขายดังกินไหวหม,มากจากหมากเชยนเตื๊ยส์ก้นหมากเจ็บเตะเลยชงยุดยาตีห้องอยาลาซิลเย,ยกี้กา มากเตี้ยเตะเป็นเผือห้อยมือเผือก็เลยอันวันนั้นเต้อำเภอหัวนัยนี่ครับเนาะอ่าจอมวายามอยู่ในอําอําวาตีเลยใกล้ใกลมีลองมากเตี้ยคืนมาคือยังจอมโพงเฮียนจันจอมมาชงวันนี้เนี่ยเนาะมาเป็นพ่อทองพ่อจันได้ไงนี่ครับเนาะอ่กูในปุ่นตีละนี่ยังไงนะครับจอมวายันในก็งคยพังสตีพี่น้องเขาเจืออันอ่าพี่น้องใต้ก็บว่าพี่น้องเจ้าคือเจ้าคือเลยเฉียนว่าในี่ครับเนาะอัน ก็ปล่อยเอาลูกกับผักกับึ้นห้องเฮ็นจันจอมบาร์บ,รบหหีห้องเฮ็นไต้กุหลีห้องเฮ็นมันกุหลีตีเลยในวิง่งนอกวิ่งจะในเสียม่าในเขายามในนี่ครับอ่าเพราะเป็นก้นมักโกก็ปองใจง่ายอยู่นี่ครับเนาะมาไล่ๆก็บารบ์บเมืองไต้ปิดปดหองประจานก็พัดเอาลูกกับผับกกับปล่อยย้อนปือวากูมีจังรถพีนี่ครับก็มังโกกลุ่มหัวเออเป็นสังโยมันมีชึอมันอยู่มันมี ปลีกเยเอาลองห่มรวมรัดพี่ในแล่ต่อเอากับผักกุนลูกสูจำมรัดพี่ในขายามในก็หู้อยู่นาะการเมืองชุกยงุงวันเมืองอุดนอุดอาน,นมอมเมจังไหนในขัเราบารจะเป็นรองการเมืองกุนนีกางเจอกุนหนุ่มนี่กางเจอชนใดยัก็การซึกนะครับ,บรรรรชุนะบ่มยิบกองกลางหลายๆเจ้าขึ้นเลยตั้งซึกมันก็พูดยื้อกันซึกเจ้าขึ้นอยกันก็พูดยื้อกันนะครับในายามมือเหลียวในรองตารัดพี่ก็มีในขากุนเะมือง ไต่หัขวขาวก็ยังไหลไปพี่อยู่คือ,อคือเยอะๆนะครับเนาะก็ได้เชีงหุกข่าวหนึ่งนะครับข่าวเอาในมาผัางในมินาห์ขอาหนึ่งนะครับเนาะห้องปุริกยียตีตาขีเล็กนะครับโฮาะห้งปริกยียตีตอนตาขี้เล็กแง่แงาถล่มยืดตายหนึง่งเกาะวันไหนนะครับเนาะมือมือไหนในคะครับ เมื่อไหร่เขาออกมาเมื่อไหร่ก็การเป็นความเมื่อไห่ป็นมือวันที่เก่าปุนมาในครับเนาอมือว่ามันซื้อนั่นนะครับมีก้นอ่ำหูอ่าภายถลุมยื้อเฉิฐีนาโฮปลีกมันจีตอนตะเคียนนะครับอ่าภูมิจันทร์ก็นในปลีกมันก้นหนึ่งในลูกตายกว่าวันไหนนะครับก็มันนัเป็นก้นมีจันทร์นข่าวะครับมือวันที่เก่าชื่อเรือนผิวชาวญี่ปุ่นมานะครับยามกลางคำหมอกจิตมองขึง คงปลีกเจตอนตะคิเล็กอันปักไว้ในเวงตะคิเล็กนะครับจึงใต้ปลอกโค้งเรียนลิ้นไต้ไทยจับกันนั่นมีคนอําหูภายอําหูจุมยืนนาหปริกอ่าอํายอมหมชิบกําปมักเสแทงวันไหนนะครับุในปุ้นตีก็ลาดว่าได้ยินเสียงกอกแตกไหนอํายอมชิบกําค่ะิบกําสวกําไนนี่เนาะเสียงมักกอกแตกตื่งาปริก ก้อนหนึ่งเป็นผู้มีจันนะครับมาเจ็บเฮาเฮียงสีเลยรูปตายกว่าวันไหนนะครับเนาะอ่าอันนี้ก็เป็นหกข้อมูลข่าวหนึ่งดังเก่านะครับอ่าก้อยกาชมีแดงข่าวหนึ่งอันนี้ก็เป็นอันดีเตื้อเจอเจอเนี่ยนะครับอันนี้ก็ข่าวที่มาผ่านมีน้องเขาอีกหนึ่งนะครับหนึ่งซเชียลมีเดียออนไลน์ก็ตั้งหนำนั่งไลก็มังโกดีเลยหันมังโกเดียมเลยหันนะครับข่าวอนีั้อ่ามีข่าวหนึ่งนะครัตับซึกมันจากาจ้ามาอาลาเนี่ยนะเนาะ เอาไฟเผาเป็ดเข่าสันยายาตาก้นไปพี่มือวัตทีชิเิตห้องเรืนปีชอซาอสนี่ครับเนาะอันนี้ก็สื่อข่าวยาั่ง p k t f นี่ฮะเต็มออกกว่าว่ามือวัตทีชิเิตห้องเรืนปีชอสาอิสในตับซึกมานจากาจาเอาไฟเผายายาเหลียวเด คู่ของตาตีส่งปันกุนไปเพออันมากลวงไว้ตีวานตินลอยยังอลอยยังงในขั้นตอจีวิ่งเมืองไปเมืองไตปจจันในขั้นตออันป้ากว่าในภายนั่นตีมีข้าวสารแปดชิถุงเลยายายาตากุนไปเพอยายายากกุนเ่านางหญิงลูกวันตั้งเชิงหมอกหาปากก็ ในย้าในะคณะอันนี้ก็วิลิเจนะ็บจะดิตในณะตีเลียนลิ้นมืองใตเมือง,มมองยางจับกันนั่นใะนคณะเหละตั้งในเมืองยางเหลียงนั่นมีกวนปลายเพหมอกหนึ่งแสนปลายอ่าหลูตั้งจอยแถมเขานนำตั้งกินเลยยาย,ยาวัานไหนขันขัน,ขน,ขนไวไวในณะหลูเนียนเดไวไวไวันไหนอ่ามือเปลี่ยนจึงไหนผายหนึ่งก็ตับซึกจากจากจาก้ามาอาล่าเขา จำยาจำอ่าเก้าไผ่จ่อยเถียมกวนทุบพีเลยกว่าจ่อยเถียมสูงปันเข่าหยาบหยาบเย็นเย็นวันไหนในขนะ่าวอันนี้ก็ไผ่ชื่อข่าวอ่า p k t f ในข่าวอ่าผายชื่อข่าวยั้ยงนะครับยั้งเหลียงในขะ่าวมึงยั้งเหลียงอ,อันนี้ก็รีค้คมนี่เจ้ค่ะมันเปลี่ยนมาเลยที่หือว่าข่าวขมหุ้มเหมือนกันในข่าวอันะนี้นก็อ่าแต่ผา,ายหนึ่งก็มีน้ำใจสังตีแต่เฮ็ดให้ อ่าผายจุ่มแล้วจุ่มหนึ่งเขาเนี่ยมีตั้งอยแถมมีน้ำใจสิอ่าเจริปุดจ่อยมาเจนเลยก้นอันกัดชงเจนเลยก็มีน้ำใจสิกว่าจอยแถมก้นใบพี่ยังดีก,กว่า,าเาี้ซึ่งมันอ่าถูกเอาเผาเป็ดจุดเปดยาแยามว่าเขาซานมาอันนี้มันใจลองตั้งพิษปักปึงอีสั่งมันมีคู่แข,ข่งแต่ในพิษไม่มีปักปึงแค่นั้นมันเปลีนรองแต่ด้จอยแถมก้นดอกก้นเหมือนกันก้ยนะครับก้อยกะเขาตีว่นว่าคู่แข,ข่งอันนี้ เดียบีกับจอยแถมอ่าก้นหนุ่มจุ้มชึกเกียเขก้นเมืองท่ไหก้นหนุ่มมันตั้งเป็นจุ้มเป็นชึกมาหยิบกองกลางท่ไสิต่อชูรังตับซึกมาหือเป็นจุ้มซึกเจ้าคือเล่าเจ้าคือหนึ่งขอิวนมาที่นนไหนในข่าการนวันในกอขาวเขาฝัางในวินา,ามีอย่างไรแค่ตัวให้ติดตามสยประคายตัพิปุ๋ยยูทูบได้สยามาว,า,วาวนข่าวอ่าในกขาวเดยข้าจะหากขามาผังในวินาของกวันนะครับในวินาทีในข่นไชขา